สวัสดี ສະບາຍດີເບິດທຸກຄົນ.
ເຮົາກໍຊິອາຍຸຍືນ ເຮົາກໍຊິມີສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງເດ້.
ປູ່ສີສຸດໂທ ຍ່າສີປະທຸມມາ ຢູ່ວັດ
ດີເພິ່ນວ່າ ຢ່າໄປຖ້າເວລາ ມີໂອກາດໄດ້ກ່ຽວທານໄວ້.
ໄກຄືກັນ.
ເພິ່ນວ່າຄັນຢາກລວຍໃຫ້ກ່ຽວທານ ໝັ່ນທານໄວ້ແຕ່ເລັກແຕ່ນ້ອຍ ຄັນຢາກລວຍນະ ຄັນຢາກງາມໃຫ້ຮັກສາສິນ ພີ່ນ້ອງ.
ເຄີຍສ້າງ
ຄັນເຮົາພ້ອມໃຈກັນ ຂ້ອຍກໍ 50 ຂ້ອຍກໍ 20 ພັນ ຂ້ອຍກໍ 30 ຂ້ອຍກໍແສນໜຶ່ງຊີ້ ບໍ່ທັນດົນ ວັດວາສາສະໜາເຮົາກໍຈະເລີນໄປ. ມາເທື່ອໜ້າກໍຊິເຫັນແລ້ວ ໂອ້ ຮອຍມືຮອຍຊື່ເຈົ້າຂອງ
ຢູ່ຝັ່ງລາວເຮົາກໍມີຄືກັນເດ້ ສິ່ງສັກສິດນີ້ນະ.
ເກີດຂຶ້ນມາ ກຳແພງ
ເປັນຄັ້ງແລກຄືກັນທີ່ຂ້ອຍໄດ້ມາ.
ມາເທື່ອໜ້າ
ສຽງກໍຢາກດັງແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ. ບັດນີ້ຊິພາລົງໄປເບິ່ງທາງລຸ່ມ.
ກວ່າເກົ່ານີ້ ເຮົາຂຽນຊື່ນາມສະກຸນແມ່ ເຮັດເລື່ອງນີ້ໜ້ອຍຫຼາຍບໍ່ໄດ້ວ່າກັນ. ໂອ້ ບໍ່ໜ້ອຍເດີ 1000 ບາດພຸ້ນເດີ.
ສັ້ນໜ້ອຍໜຶ່ງຢ່າວ່າກັນເດີຈ້າ.
ຄັນຄົນບໍ່ເປັນ
ຊິພາລົງໄປເບິ່ງຢູ່ນ້ຳ.
ອີ່ຫຼີ ດີໃຈເອົາຊະນະຜີຂີ້ທີ່ໃນໃຈໄດ້ບໍ່? ຫົນທາງເຈົ້າກໍຄືຊິເປັນເສດຖີໃນວັນຂ້າງໜ້າໄດ້ນີ້ເດ້. ຂຽນຊື່ນາມສະກຸນ. ອ່ານແຊບປານ
ເມື່ອກີ້ສະດຸດໜ້ອຍໜຶ່ງ ເມື່ອກີ້. ໄປ ຊິພາລົງໄປ
ນາງຄຳບາງ
ສັ່ນໜ້ອຍໜຶ່ງເດີຈ້າ.
ນາງຄຳບາງ ໜອງພະຍາພຸ້ນເດີ.
ໄປ ລົງໄປລຸ່ມພຸ້ນລະ.
ງາມເດ້ ຕົວໜັງສືນີ້ອ່ານງ່າຍໆ.
ລົງໄປລຸ່ມນີ້ກໍຄືແມ່ນ້ຳຂອງ ຝັ່ງນັ້ນກໍຄືຝັ່ງໄທ. ຕອນນີ້ເຮົາຢູ່ບ້ານຮອມ ນີ້.
ມາທານໄປແລ້ວໃຫ້ໄຫຼຫຼັ່ງເທມາຫຼາຍກວ່າເກົ່າ.
ສຽງກໍຊິດັງໜ້ອຍໜຶ່ງເດີຈ້າ ຢ່າວ່າກັນເດີຈ້າ ເພາະວ່າມື້ນີ້ເຮົາໄດ້ມາເລາະ ມາຂໍພອນສິ່ງສັກສິດອົງພະຍານາຄະລາດ. ນີ້ ລົງມາຮອດແມ່ນ້ຳຂອງແລ້ວ ລົງມາຮອດລຸ່ມແລ້ວ. ຜູ້ລາງຄົນກໍເຊລຟີຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ. ນີ້
ແມ່ນບໍ່? ນີ້ລະເພິ່ນວ່າໄມ້ລຳດຽວ ອ້ອມຮົ້ວກໍບໍ່ຄວາຍ ໄຟບໍ່ຄອບ
ງາມຫຼາຍ ງາມຫຼາຍ.
ບໍ່ເຮືອງ ເພິ່ນວ່ານີ້ ພະສີຈະເລີນສຸກຈະເລີນ.
ເມື່ອກີ້ຖ່າຍທາງລົງ ນີ້ຄືທາງຂຶ້ນ ທາງລົງ ທາງຂຶ້ນ ທາງລົງຈະຢູ່ຝັ່ງນີ້ ທາງຂຶ້ນຈະຢູ່ຝັ່ງນີ້ ປັນກັນ. ໄຫນ ຢູ່ນີ້ກໍຄືວັດທົ່ງທາດ. ຖ້າສຽງດັງອີ່ຫຍັງລົບກວນກໍຢ່າວ່າເດີຈ້າ ເພາະວ່າເມື່ອກີ້ມັນສະດຸດໜ້ອຍໜຶ່ງ. ນີ້ນ້ຳກໍຄ່ອນຂ້າງທີ່ໄຫຼແຮງ.
น้อยธรรมศิลป์นามสกุลเล่าน่ะแล้วอยู่
เห็นเพิ่นบ่
เห็น
บ้านหนองบัว
เห็นว่า
เพิ่นจะอยู่ในใจเฮาเสมอ
ทองเมืองศรีโคตรบองอันนี้แล้ว
กองถ้วยนั่นนี่เห็นบ่
ได้มาโมทนาเพิ่นตู่น้อยแต่ว่าใจใหญ่เด้เพิ่นมาโมทนาสร้างวัด
นี่นี่นี่ นี่พี่นะมาเบิ่งนะ เห็นนะ
100,000 กีบเอาแสนร่ำแสนรวยกันเด้ออย่าทุกข์อย่าจนอย่าขัดสนเงินใส่
นี่ เอียน
ทานไปแล้วเป็นของทานแก้วทานทิพย์
เอียน เจ้าเอียนเอียน
วันไม่ได้ซื้อได้ใจบุญกุศลได้เนาะ
อยู่นี่นะ บางที่โชคดีเพิ่นอาจจะขึ้นมาให้เฮาเห็นก็ได้
มีซื้อเจ้าปรากฏอยู่ในเมืองคนเด้อให้บุญไปเกิดอยู่เมืองฟ้าพุ่นละเพิ่น ในแดนสวรรค์ ต่อมาก็จะมีนางนิตยา
นี่
นิตยา เพียเทพ่
นี อันนี้ผู้บ่าวมาน้ำเฮาแหละ
นิต ยา เพียเทพ
นี่
อยู่บ้านโศกใหญ่เมืองไซเศรษฐา
งามงาม นี่ไปเฮาสิขึ้นไปทางเทิงอีกบัดนี้
นครหลวงเวียงจันทน์เป็นอ่านผิดแล้วก็หูผิดพวกกับโมโหคือกัน
ไปสิพาขึ้นไปเทิงบัดนี้
แต่ว่าโมได้จังไหนเนาะ
ไป
ละโมทนาโฮมสั่งอยู่20,000 กีบเอาให้ร่ำให้รวยเด้อมีบุญมีกุศลสร้างวัดวาศาสนาและให้บุญคุ้มครองเด้อ
ไปสิพาขึ้นเทิงบัดนี้ไป
ให้เทวดารักษาต่อมาก็ยังมีนางบัววังสินบักวง
มื้อนี้เราพากันมา 4 คนเนาะมีป้ามีลุงแล้วก็
พร้อมด้วยครอบครัวโมทนา
มีผู้บ่าวมานำผู้หนึ่งนี่
20,000 กีบสาธุ ต่อมากับนางพุทธสินนวลเทาสันสีนวลเทาได้นามสกุลเพิ่นน่ะ
ไป ขึ้นบัดนี้สิพาขึ้นไปเบิ่งทางเทิงอีก
แล้วอยู่บ้านบุญโบกนี่แล้วมาโมทนาโฮมสั่งวัดฟ้าฝากซื้อฝากเสียงไว้จำนวนเงินอยู่20,000 กีบอ้าวในบุญหลายๆเด้อทานใหญ่บกโจ้น้องท้อไก่ไรตามเด้อคิดเงินแต่มีแต่เงินมาคิดทองแต่มันกล่องอยู่หน้าเนาะ
ผู้บ่าวกะ บ่ปากบ่ติงหยังมีแต่เก๊กแต่ความหล่อ
มีอายุมั่นขวัญยืนอย่าทุกข์อย่าจนทุกภพทุกชาติ
ไปไป
ทานไปแล้วเทวดาทรงหังทรงมีเด้อให้พูดสีสุดโทสีสัตนาบวยไส้พอแล้วให้เจริญหังมีสีสุขเด้อ
ความงาม ของฝีมือช่างปั้น
เอา พี่น้องเอาซื้อมาเอาซื้อมาเด้อสิอ่านให้
งามหลาย
บ่ให้ติงน้อยกินดอกขนมติงน้อยเป็นผู้ใหญ่แล้วกินนมบ่ได้มีแต่โคศกผู้น้อยกินนมได้เอาอันหนึง
ปล่อยป่าบ่ ปล่อยป่าโชคลาภเด้อ ปล่อยป่าบ่
<laughs> เอาอันหนึงเอา มันเครียดงอนบ่ได้ติงหน่อยบ่ว่าซั่น เอาอันหนึงเอาติงหน่อย <laughs> เพิ่นสร้างอยู่หลายอย่างไม่ออกบรรจุคนก็สิมีวันเกิดที่บอก ก็สิมีวันเกิดเจ้าของเพิ่นสร้างพระประจำวันเกิด
นี่คือบทสวด
ครบ7ปางพร้อมด้วยศิวลี
ถ่ายที่มุมนี้
ศิวลีแดพระอุป
สงามหลาย
พระอิหยังก็แม่นางธรณี ຈັນທະບູລີ ນະຄອນຫຼວງ ໂມທະນາຮ່ວມສ້າງວັດວາ 50,000 ກີບ. ໃຫ້ມີໂຊກໃຫຍ່ 50 ລ້ານເດີແມ່ອອກເດີ. ໃຫ້ບຸນປົກປ້ອງເທວະດາຮັກສາ ຢ່າທຸກຢ່າຈົນ ຢ່າຂາດສົນເງິນໃຊ້ ທານໄປແລ້ວໃຫ້ໄຫຼຫຼັ່ງຄືນຫຼາຍກວ່າເກົ່າ ໃຫ້ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນເດີ ໃຫ້ບຸນປົກປ້ອງເທວະດາຮັກສາເຈົ້າເດີ. ບຸນທະວີ ພະຍາບານນາທອງ ໂມທະນາ 20,000 ກີບ.
ສ່ຽມຊີໃຫ້ໄດ້ໂຕດີໆເດັດໆເດີ ພັດວ່າ ຂໍໃຫ້ໃບ
ຕໍ່ມາກໍຍັງມີນາງຕ້ອຍ ອິນມະນີ ວ່າຊັ້ນ ນາມສະກຸນເພິ່ນ ຊື່ງ່າຍໆ ຕ້ອຍ ຕ້ອຍກໍຊິແມ່ນໃບຫັ້ນລະເນາະ. ນາງຕ້ອຍ ອິນມະນີ ບໍ່ໃສ່ຊອງວ່າເຈົ້າຊື່ຫຍັງ?
ໂອ້
ແມ່ອອກແກ່ນຈັນ
ບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ຫຼາຍປານນັ້ນນະ.
ທອງພະຈັນຜູ້ປິດປາກ ເພິ່ນວ່າຄອງພະຈັນ ຟັງແລ້ວແມ່ນທອງພະຈັນ.
ໄດ້ໃບທີເທົ່າໃດ? ໃສ່ເບິ່ງດູ ມາໃຫ້ເບິ່ງແດ່ ໃບທີ
ຂຽນຊື່ມາແລ້ວອະທິຖານໃສ່ບາດ ໄດ້ເປັນງ່າຍໆ ເຮັດບຸນໃນຕູ້ອະທິຖານກໍເປັນບຸນເຮົາໂລດແຫຼະເນາະ. ເອົາ ຕໍ່ມາແມ່ບຸນມີ ໂອ້ໂຫ ແຕ່ຊື່ກໍຍັງບຸນບັກຫຼາຍໆເດີແມ່ໃຫຍ່ເດີ ພີ່ນ້ອງເມືອງຫາດຊາຍຟອງເຮົາ ຢ່າທຸກຢ່າຈົນ ຢ່າຂາດສົນເງິນໃຊ້ເດີ. ເອົາ ຕໍ່ມາກໍນາງຕ້ອຍ ອິນມະນີ ເພິ່ນຢູ່ບ້ານດົງນາທອງ ເມືອງສີໂຄດຕະບອງ ເຮົານີ້ເນາະ ໂມທະນາ 20,000 ກີບ ສາທຸ. ຕໍ່ມາກໍນາງແກ່ນຈັນ ຟອງພະຈັນ ລາວຢູ່ບ້ານນາລ້ອງ ໂອ້ ບ້ານນາລ້ອງ ເມືອງບໍລິຄັນ ແຂວງບໍລິຄຳໄຊ ອໍ ວ່າຊັ້ນ.
ເບີ 1 ເບີ 1
ມີແຕ່ອອກັບຄົນ ເບີ 1 ໂຄສົກກໍໄດ້. ເພິ່ນໂມທະນາຮ່ວມສ້າງວັດວາຢູ່ 50,000 ກີບ ວ່າໄດ້ໂຊກໃຫຍ່ 50 ລ້ານເດີແມ່ອອກເດີ ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍ ຢ່າທຸກຢ່າຈົນເດີ ໃຫ້ບຸນປົກປ້ອງເທວະດາຮັກສາເຈົ້າເດີ ເຈົ້າເຮັດກິດຈະການໃນຄ້າຂາຍກໍເຈົ້າລ່ຳລວຍຂຶ້ນເດີ ຄັນເຮັດນາກໍໄດ້ເຂົ້າຈັກ 500 ເປົາແລ້ວເດີ ນັບສາມເທື່ອມັນບໍ່ຮອດຢູ່ບໍ່ເນາະ. 50,000 ກີບ ວ່າສາທຸ ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍ ຢ່າທຸກຢ່າຈົນເດີ ຢ່າຂາດສົນເງິນໃຊ້ ທານໄປແລ້ວໃຫ້ເປັນຜູ້ມັ່ງຜູ້ມີສີສຸກ ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍ ຄິດເງິນກໍໄດ້ເງິນມາ ເງິນທອງໃຫ້ກອງຢູ່ໜ້າເນາະ. ເອົາ ຕໍ່ມາຍັງມີນາງຢູยี่ ໂອ້ຍ ບໍ່ແມ່ນຢຳບໍ່ປາດກຳກ້ຽວພຸ້ນນີ້ ຊື່ຢູยี่ເດ້ ແມ່ນເດ້ເນາະ. ຍັງມີທ້າວສີລະກອນເນາະ ມະນີວອນ ພ້ອມດ້ວຍຄອບຄົວເດີ ມາໂມທະນາ 100,000 ກີບ. ເອົາ ໃຫ້ບຸນປົກປ້ອງເທວະດາຮັກສາເດີ.
ປູ່ບຸນນາ ປູ່ສຸວັນນາ ລູກຊື່
ອໍ ທ້າວສີລະກອນນີ້ແມ່ນບໍ່ນີ້? ນະ ທ້າວສີລະກອນ ມະນີວອນເນາະ ພ້ອມດ້ວຍຄອບຄົວ ຜູ້ເປັນພໍ່ເດີ ຂອງທ້າວ
ດຽວເດີ ຊິສຳພາດເດີ ໄປຢືນຢູ່ຫັ້ນ ຊິສຳພາດ.
ທ້າວທອງລຸນ ມະນີວອນ ແລ້ວກໍສ້າງຫ້ອງນ້ຳເດີ ຂໍອຸທິດບຸນກຸສົນສ້າງວັດວາສາສະໜາ ມອບໃຫ້ປູ່ສີສຸດໂທ ສີສັດຕະນາກເດີປູ່ເດີ ໃຫ້ມາຮັບເອົາເດີ ຂອງທ້າວທອງລຸນເນາະ ມະນີວອນນີ້ເນາະ ໃຫ້ປູ່ມາຫາເອົາສ່ວນບຸນກຸສົນ ໃຫ້ໄປປົກປ້ອງຄຸ້ມຄອງເດີ ໃຫ້ມີສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ ຫາຍຈາກໂລຄາພະຍາດ ເຄາະເຂັນເວນໄພກໍຢ່າໄດ້ມາໃກ້ເດີ ໃຫ້ປູ່ມີເມດຕາບາລະມີ ອາໄສບາລະມີປູ່ເດີ ໄປຄ້ຳໄປຊູໃຫ້ຊ່ວງໃຫ້ເຊົາຈາກໂລກໂລຄາພະຍາດ ໂລກກຳໂລກເວນກໍດີເນາະ. ເອົາ ຫາຍຊະບັດນີ້
ດຽວເດີ ໂອ້ຍ ໄປອ່ານຢູ່ນອກ
ໄປຜູກແຂນຫຼາຍໆອົງໂລດ ອະນຸຍາດຜູ້ນ້ອຍຜູກແຂນໃຫ້ໝົດສູ່ອົງໂລດເນາະ ບໍ່ສຳບາຍ
ເດີ ຜູ້ລາງຄົນເດີ
ຄູບາເພິ່ນຊົງສັບພີຕິໂຍບໍ ອາຍຸໂທກໍວ່າໄປ ເພິ່ນຢາກໃຊ້ດອກຄາຖາເພິ່ນຜູກມັດໄວ້ໃຫ້ສິນທຳຮັກສາ.
ໂອ້ ອ່ານໄປອ່ານມາຮອດ 10 ນາທີ.
ເອົາ ໃຫ້ບຸນຄຸ້ມຄອງ ເທວະດາຮັກສາ ໄດ້ມາເຮັດແລ້ວ ທຳບຸນແລ້ວ ໃຫ້ໄປຮອດໄປເຖິງ ໃຫ້ເທວະດາຮັບຮູ້ເນາະ ບຸນກຸສົນທີ່ພໍ່ອອກແມ່ອອກໄດ້ເຮັດ ອຸທິດໃຫ້ເຈົ້າກຳນາຍເວນ ໃຫ້ຊ່ວງໃຫ້ເຊົາ ຫາຍຈາກໂລຄາພະຍາດ ບໍ່ມີຫຍັງມາບຽດບຽນ ໃຫ້ມີແຕ່ໄປນີ້ ໃຫ້ຄູບາໃໝ່ນີ້ເພິ່ນຜູກໃຫ້ເບື້ອງໃດບໍ່ແຮງ.